นักร้องประกวดโพสต์ทวงเงินรางวัลทุกคนตกใจไม่คิดว่าเป็นรายการนี้ อีกหนึ่งดาราดังที่ออกมาโพสต์ทวงเงินจากการทำงานจากงานต่างๆแตกต่างกันไป เช่นเดียวกับนนท์กมลา ล่าสุดโพสต์เฟซบุ๊กทวงเงินรางวัลในฐานะแชมป์จำนวน 200,000 บาท จากการแข่งขันร้องเพลงรายการดังรายการหนึ่ง โดยโพสต์บอกว่าสุดจะทนแล้วครับ เงินรางวัลรายการแข่งขันรายการหนึ่งที่ผมควรได้รับ ในฐานะแชมป์ของรายการจำนวน 200,000 บาทตั้งแต่ปลายเดือนธันวาคม 65 จนถึงปัจจุบัน ผมยังไม่ได้รับเลยสักบาทเจ้าของรายการผลัดวันไปเรื่อยใช้คำพูดโกหกบ่ายเบี่ยงไปเรื่อย ไม่หือรืออะไรเลยทำคนอื่นเดือดร้อนทั้งผู้เข้าประกวดนักดนตรีคอสตูมทีมงานผมทุ่มเทตั้งใจ ขึ้นลงกาฬสินธุ์กรุงเทพร่วมปีสุดท้ายผมก็ได้มันมาแค่ถ้วยรางวัลเงินก็เสีย ทุ่มเทลงไปหวังจะได้สิ่งตอบแทนกลับไม่ได้สักแดงเดียวบอกให้รอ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 ไม่ไหวแล้วครับ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมจ่ายเถอะครับที่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมรอจนไม่รู้จะรอยังไง ท่ามกลางชาวเน็ตมาส่งกำลังใจและต่างบอกว่ารายการดังไม่คิดว่าจะแบบนี้